ไปแต่เช้า
หลังเลิกเรียนด้วยก็เช่นเดียวกัน
อ่าใช่แล้วหลังเลิกเรียนด้วยอ่า ประมาณนี้นะฮะ
พื้นที่ตรงนี้ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
มาอย่างนี้ ใช่ครับใกล้เคียงนะครับก็คือก็ก็ก็เยาวชนพิษณุโลกเรานี่แหละนะครับที่ได้รับบริการหลายเรื่องนะครับ แล้วก็ผ่านผ่านการบริหารงานของผู้บริหาร
เราก็ได้รับเกียรติจาก พี่น้องชาวการศึกษาจากหน่วยงานจากมาจัดเรื่องการยึดกฎกันค่ะที่บริเวณริมน้ำตรงนี้นะคะและโรงเรียนเทศบาลห้าร้อยพันปี
ที่ศึกษา ให้กับ หลายๆหน่วยงาน
กาแฟการศึกษาขึ้นทำให้หน่วยงานทางการศึกษาของจังหวัดพิษณุโลกได้มีการสร้างเครือข่ายค่ะ เรือวันสำคัญทางศาสนาต่างๆควบคู่ไปกันกับการพัฒนาระบบการศึกษา
ส่วนจังหวัดพิษณุโลกครับท่านผอ.วิโรจน์
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้อย่างไรนะคะ ตรงนี้จะเป็นสามส่วนหลักๆ และหน่วยงานที่ส่งเสริมให้เรา ภาพประวัติศาสตร์ของเมืองพิษณุโลกเราเนี่ยโดดเด่นยิ่งขึ้นก็คือหน่วยงานที่เป็นการศึกษาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง เทศบาลนะคะที่ท่านบอกแล้วก็ในส่วนของอาชีวะนะคะ เทคนิคก็ประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะคะ ซึ่งทุกคนก็จะมีทีมงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมกันแสดงรวมทั้งตลาดตลาดประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะที่จะมาร่วม
ตลาด ตลาดย้อนยุค
ตลาดย้อนยุคนะคะต้องขอบคุณทางเทศบาลด้วยเป็นอย่างสูงค่ะ
ตอนนี้ อ่าท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับตอนนี้นะครับ
ก็คือโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกแห่งคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็คือในส่วนของหอสมุดเทศบาลนคร
ห้าจังหวัดในประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในนั้นครับ
ค่ะ
เราทำอะไรกันบ้างนะครับ นะครับของเทศบาลนครพิษณุโลกขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการที่เทศบาลนคร
นะคะซึ่งเราได้กำหนดกิจกรรมหลักๆอย่างเช่นกิจกรรม
นะฮะ
e-sport ค่ะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อศักยภาพรองนายกจากเทศบาลตำบลท่าทองประดิษฐ์ควบคุม robot โปรแกรม control
นครไทย นะครับนี่ตอนนี้เป็นเครือข่ายกันอยู่
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันเร็วๆนี้วันที่หนึ่งมีนาคม
ค่ะหนึ่ง
การจัดการศึกษาขององค์การองค์กรปกครองส่วนท้องสร้างความเสมอภาคให้กับนักเรียนในสังกัดเรานะครับโดยได้รับท่านรองจิได้ประสานแล้วว่าจะขอเวทีนี้ไปที่ราชวังจันทร์ <laughs> เพื่อไปไปจัดงาน สุข รอมาแต่ไกลนะครับ มีเหลือง มาได้เลย
สืบธรรมกูลค่ะ
ท่านรองจิฮะ อ่าสองวงนี้ก็ไป
ครูเต้าค่ะครูเต้าเป็น
อ่าคุณเต้านะครับเป็นต้นฉบับเลยครับเนี่ย
เล็กถึงรุ่นใหญ่นะคะ
มีทั้งมือ
การและเปิดเวทีให้กับน้องๆเรารับงานด้วยนะคะในส่วนของการไปโชว์ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ
เมื่อวานเมื่อวานท่านนายกที่ท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ในการจัดงาน
จะมี
ทางไร่เราคุณคุณบอยนี่จะเป็นผู้ที่สองไปด้วยนะกลัวเป่าไปและไอไปเดี๋ยว
ไร่รำ ดนตรีอยู่ข้างบนรำอุตรดิตถ์ซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะจะเรียนว่ามีความแตกต่างกันของเราก็จะมีเอกลักษณ์ในการเดินทำนองในการเล่นดนตรี
ใช่ครับ ผู้ประกันรายจ่ายนะศึกษาไปพร้อมๆกันเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของวิชาการและเรื่องของสุขภาพนะครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้อย่างไรนะคะตรงนี้จะเป็นสามส่วนหลักๆและหน่วยงานที่ส่งเสริมให้เรา ภาพประวัติศาสตร์ของเมืองพิษณุโลกเราเนี่ยโดดเด่นยิ่งขึ้นก็คือหน่วยงานที่เป็นการศึกษาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทาง เทศบาลนะคะที่ท่านบอกแล้วก็ในส่วนของอาชีวะนะคะเทคนิคก็ประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะคะซึ่งทุกคนก็จะมีทีมงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมกันแสดงรวมทั้งตลาดตลาดประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะที่จะมาร่วม
ตลาด ตลาดย้อนยุค
ตลาดย้อนยุคนะคะต้องขอบคุณทางเทศบาลด้วยเป็นอย่างสูงค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะที่ได้มีโอกาส จัดสภาการสภากาแฟของ สภาการศึกษาจังหวัดพิษณุโลกในวันนี้ ในนามของเทศบาลนครพิษณุโลกรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง สถานที่แห่งนี้เนี่ย ขอเล่าเรื่องสถานที่แห่งนี้ให้ฟังสักเล็กน้อยบางท่านก็อาจจะเป็นลูกค้าที่นี่นั่นก็คือมาเดินมาวิ่งทุกวันบางท่านก็เคยมาอาจจะไม่เคยเข้ามาเลยนะคะครม.นะคะให้ธัญสถานเนี่ยที่อยู่ในเมืองคืนพื้นที่ให้กับท้องถิ่นเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เอาไปทำสวนสาธารณะตอนนั้นดิฉันก็ใช้มติครม.เนี้ยทำเรื่องขอจากธัญสถานกรมราชทัณฑ์นะคะซึ่งก็ ทางกรมราชทัณฑ์ก็ยินดีที่จะย้ายออกจากนี้ไปแต่ว่าทางเทศบาลจะต้องเอาพื้นที่มาชดใช้ ตอนนั้นทางจังหวัดและเทศบาลนครพิษณุโลกก็ไปเอาพื้นที่ที่แถวมะขามสูงนะคะที่ราชพัสดุตรงนั้น แลกกับกรมราชทัณฑ์ห้าร้อยไร่นะคะกว่าจะได้ที่ผืนนี้มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จังหวัดพิษณุโลกท่านอาจจะไม่เคยรู้ประวัติความเป็นมาของมันเกิดขึ้นจากมติครม.นี่แหละค่ะมาอยู่ตรงกลางสวนเราก็เห็นว่า มีพุทธมณฑลมีเสียงสวดมนต์ตอนเย็นมีคนมาเดินบรรยากาศมันก็น่าจะเข้ากันได้สวนเฉลิมพระเกียรติท่านอยู่ด้านหน้านะคะเขาขอใช้ที่ส่วนหนึ่ง ก็เราก็เลยเป็นสวนในลักษณะนี้มาก็ขอเรียนว่าสภาพพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำท่านจะเห็นน้ำเนี่ยเยอะมากว่าทำไมไม่ถม เนื่องจากว่าเรามีข้อตกลงกับ กรมทรัพยากรสิ่งแวดล้อมตอนนั้นว่าพื้นที่ตรงนี้ให้เรารักษาสภาพชุ่มน้ำไว้ การผู้สูงอายุซึ่งนับวันเนี่ยจะมีผู้สูงอายุมากขึ้นแต่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนกันเพราะฉะนั้นศูนย์นันทนาการของเราตรงนั้นน่ะจะเป็นแหล่งรวมหมดเรื่องของนันทนาการเรื่องของการฝึกอาชีพเรื่องของสุขภาพทั้งหมดจะอยู่ที่ศูนย์นี้ ได้งบประมาณจากตรงนี้ส่วนหนึ่งมาจากสิ่งแวดล้อมของกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่งมาจากเงินกู้ส่วนหนึ่งมาจากจังหวัดพิษณุโลกเป็นหลายหน่วยงานนะที่เอางบประมาณมาลงตรงนี้ปัจจุบันนี้ ประชาชนที่มาใช้สวนตรงนี้เย็นหนึ่งก็ประมาณเป็นพันๆคนนะคะก็เป็นที่นิยมของคนที่มาเดินมาวิ่ง
นะครับมาตั้งแต่ สมัย สุโขทัยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมีการเขียนตำรานะครับทีนี้เมื่อจะ kick off นะครับที่จะจัดการศึกษาประวัติศาสตร์ให้กับ เยาวชนในประเทศนี้นะครับทาง ท่านบุญรักษ์ยอดเพชรนะครับซึ่งท่านก็เป็นที่ปรึกษานะครับหรือท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสภาการศึกษานะครับท่านสมัครกระทรวงศึกษาธิการนะครับคืออสสทนะครับซึ่งเราก็ได้รับสมัครนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ
ครับผมปรบมือครับปรบมือครับ
ซึ่งในเดือน